ครับตอนนี้แบตเตอรี่นะครับของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ หรือว่าแบตนะครับ เสียนะครับก็เป็นแบต แห้งนะครับ หรือแบตกึ่งแห้งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาก็ต้องใช้น้ำกลั่นด้วยนะครับ น่าจะ น้ำกลั่นหมดนะครับ แล้วก็ทำให้ เก็บไฟไม่อยู่นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการฟื้นฟูนะครับ ง่ายๆครับ ทดลองทำดูนะครับ ถ้าใช้ได้ก็ ถือว่าโอเคไหมครับ ถ้า ใช้ไม่ได้เราก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปกติก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า ลองเอามา ฟื้นฟูดูนะครับ ด้วยวิธีง่าย ๆนะครับ นี่ครับเราบิดกุญแจนะครับ ไฟก็ไม่มีขึ้นที่หน้าปัดนะครับ เดี๋ยวเรานำออกมาเพื่อที่จะเติมน้ำกลั่นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะ มาทำการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ก็ ลูกนี้นะครับก็ใช้มาประมาณ 2 ปีนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับว่า 2 ปีแล้ว แบตเตอรี่เราก็จะต้อง เสื่อมสภาพนะครับ เราสามารถฟื้นฟูได้นะครับ ก็เป็นแบตแห้งนะครับ หรือ ที่หลายท่านนะครับ ไม่รู้คือ ไม่ใช่แห้งซะเลยนะครับ ก็เป็นกึ่งแห้งนะครับ เราก็สามารถทำการเติมน้ำกลั่นเข้าไปได้นะครับ ลักษณะแบตลูกนี้นะครับ ผมสันนิษฐานว่า ข้างในนะครับ น้ำกลั่นนะครับเขาอาจจะแห้งนะครับ ก็เรามาทำการเปิดดูครับ ก็จะมีฝาเขาเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี รอยนะครับ เพื่อที่ให้เรางัดได้นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆงัดนะครับ อย่าให้ ฝาเขาเสียรูปทรงมากนะครับ นี่ครับก็งัดออกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่ารูนะครับที่เราจะทำการเติมน้ำกลั่นนะครับ ก็จะมี6รูนะครับ ก็ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นตัวคอยซับนะครับ ซับ พวกน้ำกลั่นนะครับ เมื่อเราได้มาครับ ก็ทำการเปิดเลยนะครับ ก็เปิดฝาได้นะครับนี่ครับ เราก็จะเปิดออกให้หมดนะครับ นี่ครับ ถ้าใครมีถุงมือก็ใช้ถุงมือด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน น้ำกรดนะครับ ครับก็เอาฝา ออกนะครับ จากนั้นก็ลองเทน้ำกลั่นดูนะครับ แห้งหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่แห้งเราก็จะเทน้ำกลั่นทิ้งนะครับ แล้วก็ล้างนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ทำการ ล้างด้วย น้ำร้อนนะครับ แล้วก็ไปตากแดดไว้นะครับแต่คลิปนี้เราไม่ใช้น้ำร้อนนะครับ นี่ครับ น้ำกลั่นนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็สรุปคือ 2 ปีครับที่เราใช้งานมาเราไม่ได้ เติมน้ำกลั่นนะครับ ก็ทำให้น้ำกลั่นแห้งแล้วก็ทำให้ แบตเตอรี่เราเก็บไฟไม่อยู่ครับ จากนี้ไปนะครับ เราก็จะทำการ ใช้น้ำกลั่นล้างนะครับ นี่ครับแล้วก็ใช้น้ำกลั่นนะครับ โดยที่เราใช้สลิงนะครับ ถ้าเราไม่ใช้สลิงนะครับ ก็ เทน้ำกลั่นไม่ลงนะครับ ก็ บีบลงไปเลยนะครับ ครับเอาให้ล้นออกมาเลยนะครับ นี่ครับเราใส่ให้เต็มเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการ เขย่าเขย่านะครับ เพื่อที่จะ ให้น้ำกลั่นเราไปล้างนะครับ สิ่งสกปรกนะครับที่อยู่ข้างในนะครับ นี่ครับเมื่อเราเขย่าเรียบร้อยครับ ก็ทำการเทออกเลยนะครับ ก็เวลาเทนะครับ เรา หาภาชนะนะครับ เพื่อมาลองนะครับ อย่าไปเทลงพื้น ดินโดยตรงนะครับ เพราะ พวกน้ำกรดนะครับ ก็จะทำลาย ครับก็เอาออกให้หมดเลยครับที่เราเทไปนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเทออกจนหมดนะครับ ก็จะเห็นว่า ก็มีคราบสิ่งสกปรกนะครับ ออกมาด้วยนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็แบตลูกนี้น่าจะฟื้นฟูได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการเติมน้ำกลั่นลงไปนะครับ นี่ครับ เติมลงไปเลยนะครับ ก็ประมาณ นี่ครับ เติมให้ เกือบเต็มทุกรูนะครับ นะครับไม่ยากนะครับ ก็ ดีกว่าเราจะเอาไปทิ้งเลยนะครับ ก็ทดลองทำดูแบบนี้นะครับ ถ้าแบตเราไม่ เสียมากครับ หรือว่าสภาพแบตเราไม่บวมไม่อะไรครับ ก็ ลองทำดูนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ เติมไปเรียบร้อยนะครับ ก็เช็ดนะครับทำความสะอาด นี่ครับเมื่อทำเสร็จทุกอย่างก็ทำการปิดฝาไว้เลยนะครับ ที่ผมทำนี้นะครับ จะไม่เอาไปชาร์จเพื่อกระตุ้นนะครับ ผมก็จะทำการ เอาใส่รถเลยนะครับ แล้วก็ทำการวิ่งไปนะครับ ก็ประมาณ ก็พอดีแฟนก็จะออกไปตลาดนะครับ ก็พอดีนะครับ ประมาณ10 โลครับ ไปกลับก็ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับว่า เมื่อเราวิ่งประมาณ10 กิโลเมตรนะครับ แบตเรา จะมีใน หม้อของเราเปล่าครับ สำหรับไฟนะครับ ส่วนฝานะครับ เราจะปิดยังไงนะครับ ก็จะใช้ นี่ครับ เป็นกาวร้อนหรือกาวตาช้างนะครับ ติดนะครับ แล้วก็ไอตัวซับนะครับ อย่าลืมครับใส่ไว้นะครับ นี่ครับ เพื่อเอาไว้ซับ พวกน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ ครับติดไว้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ ทำการ ฟื้นฟูแบตเตอรี่เรานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นำไป ติดตั้งกับ รถเราได้เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็นำมาประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทำการ วิ่งไปประมาณไปกับ10 กิโลนะครับ เดี๋ยว มาดูกันอีกทีนะครับ ว่าไฟนะครับ จะมีใน แบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ขี่ไปประมาณ 10 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูว่า แบตเรานะครับ จะ สามารถชาร์จไฟเข้าแล้วก็เก็บไฟอยู่หรือเปล่านะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดกุญแจนะครับ เดี๋ยวเปิดกุญแจนะครับ นี่ครับ ก็พอมีไฟเข้านะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็ทำการขี่ไปหลายๆกิโลนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเราขี่ไปนะครับ ไฟก็จะชาร์จเข้าตลอดนะครับ ก็คงต้องขี่ บ่อยๆนานๆนะครับทำให้ไฟ ในแบตเตอรี่เราเก็บไฟอยู่นะครับ ก็วิธีการนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็เราก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครเจอปัญหา แบตเตอรี่เก็บไฟไม่อยู่นะครับ แบบนี้ครับ ลองเสียเวลา ทำดูสัก นิดนึงนะครับ อาจจะกลับมาใช้งานได้แบบของผมนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ